สดจากหน้าห้องปสองนะครับปสามกำลังเอ่อขอโทษกันอยู่ตอนนี้นะครับ เอ่อคนที่ คนที่เจ็บนี่หัวเราะแล้วครับตอนนี้ เหลือคนที่ทำเขาเนี่ย
อุ้ยเฮ้คุย
อ่า รออยู่รออยู่รอตะพีชอยู่รอตะพีชอยู่ อืม เออเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
เอาดีขึ้นกว่านี้
อ่า อันนี้ เฟิร์นปสามนี่เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยไหม อย่างนี้เลยไหม
เป็นค่ะเป็น
ทะเลาะกันอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่
เออ แต่ก็รักกันอยู่ รักกันไหม
ไม่
ไม่
รักรักอยู่รักอยู่
<laughs> รักอยู่ รักกันอยู่ รักกันอยู่
แต่พี่ก็เคยทำหนูตรงนี้มันปวดแขนมาก
อ่า
แต่พี่ก็เคยกัดคุณด้วย
แล้วเป็นอย่างนี้รักยังรักกันไหมเป็นแบบนี้ปสาม
หนูรักแต่แพง
หนูรักแต่เป็นเบงค่ะหนูรักมันนิดนึง
เอาเป็นไงเขาจะย้ายหนีแล้วเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย
กระซามลูกค่ะทุกหนูกระสีละใหญ่
ๆหนูกับสีอย่างนี้คือกันละคู่ค่ะ
เอาเปรี้ยวก็ย้าย เอาแล้วครูจะสอนใครอันนี้
ไม่รู้ค่ะ
ครูไม่ได้สอน
สอนปีหน้าปสี่เดี๋ยวครูสอนนะ
ครูก็เลิกสอนไง
ใครย้ายกับครูไม่ได้สอนนะ
ครูคะหนูกลับก่อนนะ
bye bye โอเค จบด้วยดีนะปสามนะตอนนี้นะ
บ๊ายบา
ครูค่ะยังมาจบแต่พี่ยังมาขอโทษครู
ย ชาติหน้าเจอกัน
ขอโทษแล้วดีตอนนี้
สวัสดีครับคุณครู
ครับดีกันแล้วตอนนี้นะครับ จบด้วยดี
ตาปรียังบอกขอโทษครูเลยค่ะแต่พี่ก่อน
ปสาม